มันจะเป็นแยกอ่ะ ใช่ มันจะมีแยกเนี้ยอยู่ แยก
แดดอะสวยนะ ถ้าอยู่ในร่มจะไม่มืด
เม็ง บวง นับ เลี่ยง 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 เปี้ย เนี่ย เปี้ยเนี่ย หนึ่งโล ซิว ซา คี เสียง สิง จวก หยวกซิม ซุย หงอ เลี้ยง กี ชุบซัวซัวซัว ไหลเนาะ
สงกรานต์ผ่านไปแล้วแต่ว่า
เตีย ไม่ใช่
ไปตรงไหน
โกโกโกพุง ซิ่ว
ซิ่ว
สี เตีย เอ ไม่ไป งอ จึง
ตรง
อุ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ย หัว
เฮง
เฮีย
เฮง
หวย หู เสียง อี อี ตง
บุง
กู้เนาะ นี่ พุงไม่อยู่ซื่อ ตอดิ
เตียวเตียว
ซีอ่ะ
ไห
ให้ แชร์ ให้ กุ๊กนะให้
อู้
อี กะกะกะกังอ่ะกังอ่ะ เจเจเจง เชง
ถ่ายวิดีโอ
สี
สี
ว่าง
ว่างนะ สู้สู้สูนี่ ยิง เสียว่าง
ไม่นี่
ที่ อ้าว
ใจ
เต้ง ซี ซีซี นี่เหรอ
เอาเอา
พ่วงไม่อยู่ซื่อ เสียงซุยซุยซุยพ่วงตัก ซุย
ตักเต๋า
เต๋าเนาะ พง เกียร์
ตีกัน
เก่ง
แม่ลูกตีกัน
จูไม่ใช่
ไปนครปฐม
เจียง
ตัวเองไม่ยอม
ไป
ไม่ยอมปิดร้านมาอยู่นี่นะ
เกียร์ ตัก โถหยีไปโถหยีไปกันนี่
นี่เหรอ
ไม่นะ
มีความถือพึ่งหายท้องเสียด้วยนะ
เท้าเท้าเนี่ยเท้าเท้า เพียง ใจ เจ๋ง
เนี่ย
เตี้ย
เตี้ยเตี้ย
รัก รัก อย่างไป
มกมกเหรอ เสีย
อุ้งเหรอ
ไหล จิ้ง ตง เอียง ก็ ปึ้ง ไหน โก เก๊ก ตี ปัก เสียว เกียว เสียงโก้ กุ๊กกัง
明光行五修三体，上成若心无良机，山来高峰小盼望，庄位欢天月无相，移动妇女四海图，刚劲清楚王树英，尸体无仓变时候，王德道空听经书，埋头向知正定力，石强大功缘大量，哦，转来无极消，二角逍遥将好。
บัว 来
คนถ่ายรูปเยอะแล้ว คนถ่ายรูปเยอะแล้ว
หาโทรศัพท์อยู่ ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปโรงทานฝั่งนู้น สวัสดีจ้า
ของกินเต็มเลย
แค่เดินไปเดินมา โก้ต้องไมค์ประกาศว่าถ้าใคร หิวอะไรก็ให้ไปด้านนี้
ได้ครับได้
ไม่มีใครเดินเพราะว่าไม่รู้ไง
เขามีข้าวกล่อง
ตรงรถนี้
เขามีข้าวกล่องอยู่ตรงนี้ไงเขาก็เลยกินข้าวกล่องตรงนี้
แล้วตอนนั้นน่ะ อันนู้นน่ะข้าวอันนู้นน่ะข้าวแกงหม้อใหญ่ๆเต็มไปหมด เนี่ย เอาป้าสวัสดีจ้ะ สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ เอ้ย ตอนนี้ก็คือเหงื่อเข้าตาแล้ว กลัวแล้ว มีเขามี ของคุณออก ยังไม่ ไปฝั่งนู้นนะ คนนี้ของอยู่ที่คอแล้วจะไหวอีกนะ
ไม่บอกว่าตากเอง
เอา
ยังไม่ได้
เอ็ก หวย ซัมซัมเป้า เด็กเป๋า เอ๊ะเซ็งเซ็งเซ็ง โห ท่อง เดี๋ยวเจี๊ยบทำชุดหนึ่งชุดหนึ่งเสีย พิชาทำไว้ยัง นี่เจี๊ยบหยดนี้ เจี๊ยบจุด 12 ดอก
อ๋อ เนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขามาแจ้งแล้วนะว่าประปาเนี่ยตอนเนี้ยไปขอที่ ไปบอกได้แล้วที่อะไรอ่ะที่บ้านบึงอ่ะ
ซื้อ เจี้ยง
เนี่ยชาวบ้านก็บอกมาแล้วเหลือที่เราเนี่ยยังไม่มี
ที่ ปี เต้าเตาโจก
ไม่มันต้องทำหนังสือ
เจี๊ยบพูไปใบหนึ่งเต้าจก
เนี่ยต้องไปก็ไปแจ้งเขาไงเขาจะได้ลงรายละเอียดไว้แล้วก็จะมาต่อให้ ชาวบ้านตอนนี้มีหมดแล้ว
อะไรไหว้ไปไหว้ไปไหว้ไป ขอเท้า
ไอ้มุกไปไหนอะมุกโอไปไหน แกเป็นคนถือมา
ค้อนแล้ว
เออ ผูอ้าวให้ ใครเอาไปผูกคอน่ะ อ้าวแล้วเจ้าจอบอีกเหรอ
ไปวิชากลับไป
จับกด เนี่ย หางแปะเขาดึงไปแล้ว ขยับไปขยับไปไม่ใช่เราจะตัวนี้ ชาแปะชา ก็ใจ ใจอ้วง ตามนะครับ ยืนนิ่งๆกันไว้ก่อน
ตามนะครับ ต้องตามมา พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ไปทำไม่ดีคนตั้งเยอะตั้งแยะ เดินวนเดินวนเดินอ้อม ไม่ต้องเดิน ซื้อเดินอ้อม โอ้ยนู่นทะลุออกไปนู่น โอ้
มาเนินตองยังเอ็นมาจองกันแล้วหลุมนึงนี่เร็ว
ไอ้ขีดแดงไม่ใช่ขีดแดง
พอเลยหลุมเดียวอ่ะ
เดี๋ยวสิเหลือกัน
หมวกร้อน
เดี๋ยวเขาอ้อมมา อ้อมมา อ้อมมาลงมา
ยืนฝั่งถนน
รถเองนะ
รอดูก่อนดูว่าซื้อตรงไหน
ไม่ได้เอามา
ชนคนยืน
คิวมาช่วยดิ เวลาจะเนี่ยเดี๋ยวต้องเขียนเบอร์ ตารางแบบอยู่กับไอ้อันน่ะไอ้เขียนเบอร์ แล้วก็เวลา เอาไปลงมันจะได้รู้เลยเนี่ย
พี่นับจากไหน
หนึ่ง ก็ไม่เขาเปิดเองแต่เราไปเขียนเบอร์กับ ไอ้เงี้ยเขา
เนี่ยมันสุดท้ายเนี่ย
เดินเข้าไปลองมันต้องหัวหน่อยพุทธเลย ก็ก่อนของผมอะ ก็ผมว่าก่อนเราขุดมันเนี่ยมันเนี่ยที่เดินเข้ามามันสวยเนาะใบมันเยอะ เดินไปพอก็หัวมุดเลย ดอกมัน
ขยับที่หน่อยนะคะ
เอาแนวใช่ครับ นิดนึงครับผมมาเอามาลง ดินมันนิ่มอยู่แล้ว ครับผม หิวมาแล้ว โรยเพลง
ไล่เดี่ยวไล่เดี่ยวมาน้ำชาน้ำชามา
พอน้ำชามา
ใจเย็นใจเย็นเนี่ยแป๊บนึงเอาให้เสร็จเป็นอย่างๆนะ มันเป็นอันนี้แรงไม่ได้เนี่ยมันเส้นมันอยู่ มันมีอันใหญ่อยู่นะ อยู่หลังเบาะ ไม่ใช่เราคนเดียวนะ ไม่เป็นไร มาทิ้งมาแป๊บนึง ท่านนายก เดี๋ยวจะจุดธูปใครรับช้อนให้หน่อย ไปฟู่ เมื่อกี้ใครถือขาไอ้นี่ตามเมื่อกี้อ๋อถือไว้ครับถือไว้
บอกกล่าวเจ้าที่ครับท่าน
ใช่ไหม นายกก็มาตีกลองใช่ไหม โอ้ เบี้ย ถุงมือดำของผมนะครับ นายกครับ
แป๊บนึง แป๊บนึง ให้ไหว้เสร็จก่อน
ขอพื้นที่หน่อยนะครับ ใจเย็นนะครับ ขอพื้นที่หน่อยนะครับ
ไหน ตี ตี ตีต่อ
เอาออกเลยเนาะ ตรงนี้ขออนุญาตแล้วปลูกใหม่แล้วกันเนาะ เอา ขอแล้ว ขอแล้ว ขอเลย ขอเลย
ได้ เพราะว่ารากยังอยู่
เก่ง เก่ง มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
นี่ครับผม ครับ ไปไอ้นมนั่น เอาทูบไป
สามดอกนะ คือฟาเฟียว อ๋อ
หลี ไม่ใช่
กี่ฮะ รอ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 เซ็งรอเซ็งรอเซ็ง เจงเจงเจง
แกดูคนข้างหลัง
รอเซ็งเซ็งเซ็ง
ถืออย่างนี้ดีกว่า
ตัวบางเหลี่ยมพอดีเลย
ก็ ครับ บังเหรอ
จบเลยทีนี้
เอาดิก็ถ่ายหน่อย คุณบังไม่เรียกเลย
ครับ
เป่าน้ำมนต์เนอะ